ในโลกของอีโบราณเราเชื่อกันว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาและหลักฐานปรากฏอย่างเด่นชัด การค้นพบมากมายหลายอย่างชี้ชัดไปในทางเดียวกัน และยืนยันได้ถึงความเก่าแก่ ขณะเดียวกันก็มีหลักฐานอีกฟากฝั่งที่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆ จนอาจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเชื่อถือกัน มีการค้นพบที่บ่งชี้ว่าโครงสร้างของโบราณสถานที่มีความเก่าแก่ ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างมหาพีระมิดแห่งกีซาอาจจะมีอายุมากกว่าที่เราคิดไว้หลายพันปี รวมไปถึงสิ่งก่อสร้างอื่นๆในอียิปต์ที่ยังคงเต็มไปด้วยปริศนาที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ติดตาม 3 สิ่งที่บ่งชี้ว่าที่จริงแล้ว มหาพีระมิดแห่งอียิปต์นั้นอาจจะมีอายุมากกว่าที่คิดกันครับ 1. ไข่นูเบียอายุ 7,000 ปี ในพิพิธภัณฑ์นูเบียที่เมืองอัสวานประเทศอียิปต์มีการจัดแสดงวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าไข่นกกระจอกเทศนูเบีย ซึ่งถูกค้นพบในสุสานที่มีอายุ 7,000 ปีในทะเลทรายนูเบียของประเทศซูดาน บนเปลือกไข่มีการวาดรูปสามเหลี่ยมที่ดูคล้ายกับพีระมิด และที่สำคัญคือมันไปคล้ายกับมหาพีระมิดแห่งกีซาซึ่งพีระมิดทั้ง 3 ก็คือพีระมิดเมนคูเร พีระมิดใหญ่คูฟู และพีระมิดคาเฟร แต่ไข่นูเบียนี้ตรวจพบว่ามีอายุมากกว่าการก่อสร้างพีระมิดทั้ง 3 แห่งในอียิปต์ถึง 2,000 ปี งานวิจัยเรื่องไข่นกกระจอกเทศในยุคก่อนประวัติศาสตร์ของอียิปต์โดยดร.ดีน่า M.S. เอนดิน จากมหาวิทยาลัยอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์ได้แสดงให้เห็นว่าไข่นกกระจอกเทศมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ทั้งด้านอาหาร เครื่องใช้ ความเชื่อและศิลปะ มีการนำไข่ขนาดใหญ่มาเจาะเปลือกเพื่อใช้เป็นภาชนะใส่ของเหลว และยังพบการตกแต่งลวดลายที่แสดงถึงวิถีชีวิตและความเชื่อ เปลือกไข่ยังถูกนำไปฝังกับศพ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องความตายและการเกิดใหม่ อันเชื่อมโยงกับดวงอาทิตย์ที่มีความสำคัญยิ่งในอารยธรรมอียิปต์ นอกจากนี้ตั้งแต่สมัยบาดารีประมาณ 4,400 ถึง 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการพัฒนาทางวัฒนธรรมและเครื่องมือเครื่องใช้ที่สำคัญ เปลือกไข่นกกระจอกเทศยังถูกนำมาทำเครื่องประดับอย่างลูกปัดและจี้ โดยอาจเจาะรูเพื่อร้อยด้วยเชือกหรือเส้นใยเป็นสร้อยหรือกำไล และขัดผิวให้เรียบด้วยหินขัด การค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้ ชี้ให้เห็นความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งของไข่นกกระจอกเทศกับวัฒนธรรมอียิปต์โบราณในแง่มุมที่หลากหลาย อย่างไรก็ตาม มีผู้เชี่ยวชาญโต้แย้งว่าภาพที่ปรากฏบนไข่ไม่น่าจะใช่พีระมิด เพราะไข่ใบนี้เก่าแก่กว่ามหาพีระมิดถึง 2,000 ปี จึงสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นการวาดรูปภูเขามากกว่า อย่างไรก็ตามจากการพิจารณาถึงเส้นที่วาดลงไปบนรูปสามเหลี่ยมนั้น ก็พบว่ามันมีลักษณะคล้ายกับชั้นของพีระมิดมากกว่าภูเขา นอกจากนี้ลักษณะการจัดวางองค์ประกอบของภาพบนเปลือกไข่ก็มีความคล้ายคลึงกับตำแหน่งของมหาพีระมิดแห่งกีซาและแม่น้ำไนล์รวมถึงรูปร่างภูมิประเทศรอบๆสุสานแห่งนี้อีกด้วย 2. ไม้ซีดาในมหาพีระมิด ย้อนกลับไปในปี 1872 ระหว่างที่ Waynman Dixon วิศวกรชาวอังกฤษกำลังสำรวจภายในพีระมิดใหญ่แห่งกีซาระหว่างนั้นเขาได้ค้นพบวัตถุโบราณ 3 ชิ้นที่น่าสนใจภายในห้องพระราชินี ซึ่งเป็นห้องขนาดเล็กภายในพีระมิด ซึ่งอยู่ที่ระดับความสูงครึ่งหนึ่งของพีระมิดใต้ห้องของฟาโรห์โดยมีทางเดินแคบๆและช่องลมเชื่อมไปยังด้านนอก แม้จะยังไม่ทราบว่าที่จริงห้องนี้คือห้องของพระราชินีหรือราชวงศ์หญิงจริงๆหรือไม่ แต่ที่ห้องนี้เองที่ดิกสันค้นพบลูกบอลหิน ขอเกี่ยว และไม้สนซีดาซึ่งรวมเรียกกันว่า Dixon Relics หรือซากโบราณดิกสันตามชื่อผู้ค้นพบ หลังจากนั้นลูกบอลหินและขอเกี่ยวก็ถูกส่งไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษ แต่ไม้สนซีดานั้นได้ถูกมอบให้กับเจมส์แกลนแพทย์ชาวสกอตผู้ช่วยเหลือดิกสันในการสำรวจครั้งนั้น ต่อมาในปี 1946 บุตรสาวของแกลนได้บริจาคชิ้นไม้นี้ให้กับมหาวิทยาลัยอาเบอร์ดีนในสกอตแลนด์ หลังจากการบริจาคชิ้นไม้นี้ก็ถูกลืมไปนานกว่า 70 ปีจนกระทั่งเดือนธันวาคมปี 2019 เมื่ออาเบีย อาเลดานีผู้ช่วยภัณฑารักษ์ของมหาวิทยาลัยอาเบอร์ดีนซึ่งเป็นชาวอียิปต์ได้ค้นพบมันอีกครั้งระหว่างทบทวนคอลเลกชันวัตถุทั้งหมดที่ถูกเก็บรักษาไว้โดยชิ้นไม้นั้นถูกเก็บไว้ในกล่องซีก้าเก่าที่มีรูปธงชาติอียิปต์อยู่ด้านหน้า และเมื่อเอลาดานีตรวจสอบหมายเลขในบันทึกก็พบว่ามันคือสิ่งที่มีค่าแต่ถูกเก็บไว้ผิดที่ผิดทางและเมื่อเธอเป็นนักโบราณคดีชาวอียิปต์จึงรู้สึกประหลาดใจและไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบมรดกชิ้นสำคัญของประเทศตัวเองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ จากนั้นก็มีการส่งตัวอย่างไม้ไปหาอายุด้วยวิธี carbon dating ผลการวิเคราะห์ที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ระบุว่าไม้สนซีดานี้น่าจะมีอายุระหว่างปี 3341 ถึง 3094 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเก่ากว่าช่วงเวลาที่สันนิษฐานว่าพีระมิดแห่งกิซ่านั้นถูกสร้างขึ้นถึง 500 ปีเลยทีเดียว มีความพยายามหาเหตุผลหลายประการมาอธิบายถึงการค้นพบข้อเท็จจริงในครั้งนี้ เช่นอาจจะเป็นไปได้ว่าไม้ชิ้นนี้มีอายุ 500 ปีแล้ว ตอนที่ถูกนำมาใช้ในการก่อสร้างพีระมิด เนื่องจากในสมัยนั้นพื้นที่ทะเลทรายอียิปต์นั้นมีต้นไม้น้อยมาก จึงมีการนำไม้เก่ามาใช้ใหม่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการใช้ไม้อายุ 500 ปีโดยตั้งใจเพื่อเป็นเกียรติแก่ฟาโรห์ แต่สมมติฐานที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือ ตัวต้นไม้ซีดาเองอาจจะมีอายุหลายร้อยปีแล้ว ก่อนที่จะถูกตัดและนำมาใช้ในการก่อสร้างพีระมิด เนื่องจากต้นซีดาสามารถมีอายุได้ถึง 1,000 ปีเลยทีเดียว 3. ร่องรอยของการกัดเซาะของน้ำฝนบนหินรอบๆ Sphinx Sphinx แห่งกีซาเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 4,200 ปีก่อน แต่กลับมีการค้นพบร่องรอยของการกัดเซาะของน้ำฝนเป็นจำนวนมากบนหินรอบๆซุ้มลึกของ Sphinx ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาได้ศึกษาและสรุปว่าการกัดเซาะเหล่านี้มีความรุนแรงมาก จนต้องใช้เวลาหลายพันปีกว่าจะเป็นเช่นนี้ได้ ประเด็นก็คืออียิปต์ในปัจจุบันเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลก และครั้งสุดท้ายที่มีฝนตกหนักอย่างมีนัยสำคัญ คือเมื่อเกือบ 9,000 ปีก่อน ยิ่งไปกว่านั้นยังพบว่า Sphinx เองก็ถูกทรายปกคลุมมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ดังนั้นคำถามก็คือ แล้วการกัดเซาะจากน้ำฝนนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าหาก Sphinx สร้างขึ้นจริงเมื่อ 4,200 ปีก่อน ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่จะเกิดการกัดเซาะรุนแรงได้ในระยะเวลาไม่กี่พันปี จึงมีการถกเถียงกันระหว่างนักโบราณคดีส่วนใหญ่ที่เชื่อว่า Sphinx สร้างขึ้นเมื่อประมาณ 4,500 ปีก่อนในยุคของฟาโรห์คาเฟร และอีกฟากฝั่งที่มีหลักฐานทางธรณีวิทยาล่าสุด ซึ่งสนับสนุนว่า Sphinx อาจเก่าแก่กว่านั้นมาก นักธรณีวิทยาชาวอเมริกันอย่าง Robert Schoch และนักเขียนอิสระ John Anthony West เป็นผู้นำเสนอแนวคิดว่าการกัดกร่อนบนพื้นผิวของ Sphinx มีรูปแบบที่เกิดจากน้ำฝน ซึ่งบ่งชี้ว่า Sphinx อาจสร้างขึ้นในยุคที่รูปแบบสภาพอากาศแตกต่างจากในยุคของฟาโรห์คาเฟรมาก ซึ่งอาจเป็นในช่วงที่มีการละลายของธารน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ 7,000 ถึง 9,000 ปีก่อน อย่างไรก็ตามนักโบราณคดีส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับหลักฐานและแนวคิดของช็อกและเวสต์ เพราะไม่มีร่องรอยใดที่แสดงว่ามีอารยธรรมในยุคดึกดำบรรพ์อื่นใด ที่มีศักยภาพสร้างสิ่งก่อสร้างมหึมาแบบนี้ได้เหมือนกับอารยธรรมของอียิปต์ พวกเขาโต้แย้งว่ารูปแบบของการกัดกร่อนบน Sphinx อาจอธิบายได้ด้วยสาเหตุอื่น เช่นการกัดกร่อนจากลม ทรายชื้น หรือคราบเกลือในหิน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ยังเห็นอยู่ในปัจจุบัน Zahi Hawass ผู้อำนวยการหน่วยงานด้านโบราณคดีที่ giza กล่าวว่าการถกเถียงเรื่องอายุ Sphinx ทำให้ผู้คนหันเหความสนใจไปจากงานวิชาการที่น่าเชื่อถือ เขากล่าวหาผู้เชื่อว่า Sphinx นั้นมีอายุมากกว่าที่เป็นอยู่ว่าเป็นพวกคลั่งพีระมิด Mark Lehner นักโบราณคดีชาวอเมริกันซึ่งเคยสนับสนุนแนวคิดนี้ ก็ได้เปลี่ยนมาเชื่อว่า Sphinx น่าจะสร้างขึ้นในยุคอาณาจักรเก่าตามความเชื่อดั้งเดิม หลังจากได้ร่วมงานขุดค้นในพื้นที่ หลักฐานหลายชิ้นสนับสนุนว่า Sphinx นั้นสร้างขึ้นในยุคของฟาโรห์คาเฟร เช่นศิลาจารึกบนแท่งหินด้านหน้า Sphinx ที่กล่าวถึงชื่อของคาเฟร วิหารใกล้ Sphinx ที่มีรูปปั้นขององค์ฟาโรห์คาเฟร รวมถึงโครงสร้างของทางเดินระหว่างวิหารกับพีระมิดของคาเฟร ซึ่งไม่น่าจะออกแบบมาเช่นนี้หากหลุม Sphinx ถูกขุดขึ้นก่อนแล้ว